นี่ก็พากันเดินลงมาสองพี่น้อง สองเสี่ยว สองสหาย
ก่อนใส่บุชม
คอนอันนั้นคอนอะไรรู้ป่ะ คอนไข่ ไข่มดแดงนะคะนี่ ไข่มดแดงอยู่ที่เป่าปุ๋ยนะคะ อืมตอนนี้แดดหัวแทบจะแตกค่ะพี่น้อง แต่ก็ต้อง ค่อยๆเดินไปเดี๋ยวมันจะเป็นลม อยากกินน้ำเย็นจังเลยเนาะ ฮ้อนๆแบบนี้เนาะแย้มเนาะ
อืม
อาบน้ำเย็นๆชื่นใจแล้วเมื่อแล้วอาบน้ำโลดมันไข้แล้วต้องพักสักก่อนเด้อเฮ้ย ไม่ใช่เมื่อแล้วตุลามลงน้ำเลยนะ ไม่ใช่นะ <laughs> แต่ถ้าแต่ถามว่าขึ้นขึ้นภูเหล็กไฟ อย่าว่าได้ยิ่งแค่เก็กซีก <laughs> ไม่มีน้ำกินนะ โอ้เห็นนางโงกนะพี่น้องเอ้ย
กายนี่ไฟบ่ไหม้แล้วพวกโจมหาเฮ็ดก็ได้
แถวนี้ก็บ่แพ้เห็ด
โอ้ยเห็นแล้ว
แถวนี้ละตู่แห่งมักได้
แต่เนาะ
อย่าพาแกมาเอาแต่นั่นนี่นะเห็นนางโงกนะ
หัวทางน้ำหัวทางน้ำแม่เก็บมากก็ยังได้เห็นละงูเหลืองงามมาแล้ว
เออ
เจ้าไปเอาที่หัวทางน้ำ
โอ้ทางน้ำกันเด้ ไปทางนั้นล่ะ แง้มมาฮะ เอาไหม ดอกกระเจียวสีแดง เด้ ไม่เห็นบ่ น่ะ สีแดงบ่
สีแดง
มันแก่แล้วบ่
โอ้ยได้เลย
แถวนี้ก็บ่แพ้ดอกกระเจียวยามมันออกนะ ดีเงี้ยเอ้ย ได้เถอะ หื
ดึงบ่ได้
บุตรปัญญาว่าแม่
ใช้เสีย
ต้องพกเสียมมานำ มาเชือบเอาสับเอาอะ
จกจกจก
อีกสองสามวันจะมาเก็บตรงนั้นอะ
เอ้ยฝนตกมันก็งาม
อืม แถวนี้ก็ดอกกระเจียวเป็นเบื่อ สองข้างทางเนี่ย แต่ว่ากินก็พอปานนั่นน่ะ
กินผู้เดียวมันมาแซ่บต้องกินเลยคน
อืม
ต่ำมงงพร้อมมือแรงบ้า
เบิ่งเอาอะ
หนึ่งหวาน
ปลาแดกแช่ปลาใช่
โอ้ย หิวข้าวแล้วคิดยัง
<laughs>
ไปทางนี้บอก
อืม <laughs> กินเบียร์สองขวดพูละขวดนมมือแรง
เออ
อืม
โอ้ยหิวข้าวคิดอยากจะแซ่บ กูเราก็ไปเอามาหุ้งเรื่องพวกมีว่ามาไว้ตับ
กิน มือแรงบ่
นี่กระปูอยู่บ่
มี
เออนั่นแหละ โอ้ยในการในการมันลง
ตมองนี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไข่ออกแถวนี้
เออกูมาหาอยู่มองเลยละงงเอาเนี่ย
อืม โอ้นี่แหละจากนี่ละขึ้นไปพุละเฮ็ดละงงละนางเอ้ย โอ้
แล้วก็เลาะขึ้นปุ๊บ
อืม
แห้งคักเลยมา เพาะก็ตอนมันเพาะหลายมาเอามันนี่เนาะ
อืม โอ้ย เมื่อยดิ จะเป็นลมแล้ว
เมื่อยคือนี้เหรอ
อันนั้นมันยอดกระทั่งหรือยอดวายวะ นี่ ยอดไปช่าง
โอ้ยอันนั้นบอกสวย
กอยว่าประเด็ดกินกว่าปากเวอร์เบิ้ง เฮ้ยปากเวอร์เลยเฮ้ย โอ้แปดเออเติร์ดเบิดเลยแถวนี้ เบิ่งเอาเห็ดละโงกแถวนี้นะหลายเท่าได
โอ้
อู้อันไหนหัวทางน้ำก็นี่แล้วเรามาเอานี่แล้ว เดี๋ยวทางน้ำกะ เออมันก็จะไปไกลในปีนี้กะ
ไม่ได้ไปไกลแล้วมัน
มันเป็นละ โอ้จักรจันทร์ห้องได้เลยเฮ้ย แง้มติดจักจันเมื่อต่ำกินเฮ้ย
เนาะ โอ้ยเอาแล้ว
<laughs> ว่า ว่าเลยหิวข้าวแล้วอ่านกิน
เข้า
อ่านกินจักรจันทร์อะไรพี่น้องเอ้ยเพื่อนหิวข้าวนั้น อืม เดินมาตั้งไกลไหมแปดกิโลค่ะ
อ้าวแล้วโอ้ย เจ็บวะ
บักทองก็ถามหาเหรอ แถวนี้นะ
โอ้ยไฟเตะ
เจ้าชูปีบ่ได้เป็นฮอดพี่
โอ้ยมาไฟติดกายนี่ไม่ได้เข้ากัน
อืมมันไม่ได้เข้าเลยนะ อืม อืม น่ะทางน้ำ นี่แหละคือทางน้ำนี่ อ่างเก็บน้ำของเรา ของหมู่บ้านเรา อืมเดี๋ยวไปเก็บก่อน งามแต่เต้ งามแต่งามว่า เออ เอากำเดียว ไม่ได้เบิดงามกำลังงาม
มันตั้ง
ไผ่ลาบเด้ อืม อันนั้นบ่ได้ปลูกได้แยมเอ่ย อันนั้นบ่ได้ปลูกเลยของธรรมชาติ <coughs> คาทางแล้วเห็นต้นมันนะ <coughs> โอ้ย เมื่อยว่ะ เมื่อยอีหลี ค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ